สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในช่วง 10 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเอง ในช่วงนี้ก็จะมาพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ไหนไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ทำเนาะเราจะอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เกมมือถือน่าเล่น แล้วก็มีข่าวสารเกมมือถือใหม่อะไรที่น่าสนใจบ้างก็จะมาอัปเดตในคลิปนี้นั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในสัปดาห์นี้มีเกมอะไรน่าสนใจกันบ้าง Bad to Bad ภาคใหม่สำหรับภาคนี้นะครับเราจะได้เอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ต่างๆนะครับผมมีการ craft ของต่างๆแบบนี้ด้วยนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็ตัว map เป็นแบบ Open World นะครับเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีการสลับตัวละครนะครับที่เป็นสิงสาราสัตว์จากทางค่ายเกมเขานั่นเองท่านผู้ชมครับสามารถ loot ของแบบนี้ได้ด้วยเนาะนี่ครับและที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการทั้งในเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Bad to Bad ภาคใหม่นั่นเอง Monster Universe เกมมือถือ Action Style Monster Hunter นะครับมาพร้อมกราฟิกสไตล์อนิเมะสุดแสนน่ารักแบบนี้เลยนะครับเราจะได้สู้กับเหล่า monster ต่างๆที่เข้ามาแบบนี้ท่านผู้ชมครับสามารถจับตัว monster ที่เป็นบอสมาได้ด้วยเนาะสามารถสลับตัวแบบนี้ได้นะครับที่เป็นบอสแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเวลาที่เจอ monster ตัวใหม่นะครับก็มีการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันแบบนี้เลยนะครับมีการใช้ skill ด้วยนะครับเป็นการลูด touch screen อะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้าตัวไหนจับได้นะครับก็จะขึ้นสัญลักษณ์ให้จับแบบนี้เราก็สามารถจับ monster ตัวนั้นได้เลยนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่มีภาษาไทยนะสำหรับเกมตัวนี้ใครสนใจก็ไปลองกันดูได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับ Seal Online Mobile ใครที่เป็นแฟน Seal Online นี่ครับก็น่าจะเป็นข่าวดีหลายๆคนเนาะเพราะว่านะตอนนี้ Seal Online Mobile นะครับเปิดให้ลงทะเบียนทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมนี้ก็เป็นเกม MMORPG ในยุคที่โด่งดังมากๆเลยสำหรับ Seal Online เนาะคลาสในเกมที่จะมาก็คือจะมี Knight Warrior นะครับ Mage แล้วก็อาชีพอื่นๆแล้วก็รอติดตามมาอีกทีนะครับมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยมันจะเป็น pet หรือ Gladiator นะครับมีในส่วนของการเล่น co-op กับเพื่อนเนาะเพราะว่าตัวเกมเป็น MMO อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีระบบ combo ด้วยนะครับเห็นเขาบอกว่า combo เกมนี้จะไม่เหมือนเกมไหนๆนะต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าเปิดให้บริการจริงตัว combo เกมที่เขาโม้ไว้จะเป็นตามที่เขาบอกหรือเปล่าเนาะใครสนใจก็ลองไปลงทะเบียนกันดูได้นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS Store ประเทศไทยครับ Rumble Hero เกมมือถือแอคชั่นผจญภัยนะครับเราจะได้รับบทเป็นอัศวินนะครับเราต้องไปตามหาเจ้าหญิงที่หายตัวไปและที่โดนจับตัวไปนั่นเองนะครับเป็นเกมแนวตั้งเนาะเล่นมือเดียวได้สบายๆเลยท่านผู้ชมครับกราฟิกก็จะเป็นกราฟิกสไตล์ที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะถือว่าใช้ได้เลยครับตัวละครน่ารักมากนี่ครับ skeleton เนาะ skeleton แล้วไงนะครับผม นี่ทำการช่วยเหลือครับ นี่ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ไปลุยภารกิจกันต่อนะ เดินกันต่อเลยนะครับนี่ครับเหล่าโครงกระดูกพวก skeleton สุดแสนน่ารักมาสู้กันแล้วนี่ครับ เรามีหน้าที่เดินนะครับคอยหลบสิ่งกีดขวางต่างๆครับระบบการโจมตีจะเป็นการโจมตีอัตโนมัติเนาะช่วยเหลือครับ มานี่ครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้เลย Angry Bird Kingdom Angry Bird Kingdom นะครับจะเป็นเกมมือถือมาใหม่จากทางซีรีส์ Angry Bird นั่นเองเนาะเราสามารถโยกตัวละครไปมาได้ตัวเกมจะเป็น RPG นะครับเวลาที่เราจบในแต่ละด่านนะครับจะมีคำสั่งเลือกทักษะพิเศษอย่างเช่นตัวนี้เลือก damage คูณ2นะครับแบบนี้ตัวละครเราก็จะมี การโจมตีที่รุนแรงขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ตัวเกมเหมือนยังไม่ค่อยมีเสียงเอฟเฟกต์นะมีแต่เสียงดนตรีนะครับแต่ผมปิดไว้เนาะถัดมานะครับเราก็เลือกได้เลยอย่างเช่นตัวนี้นะครับทำการแช่แข็งเนาะคือกลยุทธ์ในแต่ละด่านนะครับเราต้องเลือกว่าควรเป็นกลยุทธ์อะไรนะครับเพราะว่าตัวละครแต่ละด่านมันจะยากง่ายสลับกันไปเนาะอันนี้จะเป็นด่านเริ่มต้นจะง่ายหน่อยท่านผู้ชมครับนี่ครับต่อสู้เหมือนเดิมนะเราหมู นี่ครับ เรามาดูกันนะครับ ใช้ในส่วนของตัว damage boost นะ แบบนี้เลยนะครับ ฟึบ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 ใครสนใจก็ลองดูกันได้เลยนะครับสำหรับ Angry Bird Kingdom Ever Legion เกมมือถือ Idle RPG นะครับผมธีมอัศวินนะครับจริงๆในเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 7 เผ่าด้วยกันนั่นเองท่านผู้ชมครับผจญภัยในโลกแฟนตาซีเนาะเราได้ต่อสู้กับพวกเหล่าโครงกระดูกนะครับหรือ skeleton ต่างๆด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ตัวกราฟิกในเกมถือว่าใช้ได้เลยนะเวลาที่เรากดใช้ skill นะครับด้วยความที่มันเป็น idle นะครับเรามีหน้าที่เพียงการกด skill นะครับสบายๆอยู่แล้วนะ นี่ครับก็ชนะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับเรามา battle กันต่อนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่สบายๆเนาะตัวเกมมีในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรระบบ auto ด้วยนะครับสบายๆอยู่แล้วนะครับนี่การใช้ skill เนาะที่เหลือก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับทำอุปกรณ์สวมใส่เนาะแล้วก็สุ่มกาชาหาตัวละครหรือฮีโร่ใหม่ๆมาเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับใครชอบเกมแนวนี้นะครับลองดูกันได้เลย Uncharted Water Origin เกมมือถือ sandbox ผจญภัยไปกับเรือรบจากทางค่าย LINE Games มีกำหนดเปิดให้บริการทั่วโลกรวมทั้งไทยในวันที่ 7 มีนาคมนี้ เกมนี้นะครับจะให้ผู้เล่นออกผจญภัยท่องโลกกว้างคอยสำรวจต่อสู้กับเรือรบคนอื่น มีระบบการอัปเกรดต่างๆนะครับมีในส่วนของการต่อสู้การผจญภัย การค้าขายแล้วก็อื่นๆอีกมากมายภายในเกมนะที่สำคัญคือเกมนี้มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงด้วย Unreal Engine 4 แล้วก็มีเพลงหรือว่าดนตรีมากกว่า 100 เพลงนั่นเอง ใครที่สนใจก็รอติดตามวันที่ 7 นี้ได้เลยในส่วนของตัว Uncharted Origin COC Final Hour เกมมือถือเอาชีวิตรอดมาใหม่จากทางค่าย NetEase ที่ณตอนนี้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเปิดให้บริการใน store ต่างประเทศมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง เกมตัวนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นก็คือผู้เล่นจะโดนส่งลงไปใน map นะครับผมเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้จากผู้เล่นอื่นนะครับแล้วก็เก็บผลึกคริสตัลสีแดงนะครับให้ครบทั้งหมด 6 ผลึกนะครับแล้วเราก็ไปเรียกในส่วนของตัวเฮลิคอปเตอร์แล้วก็หนีออกจาก map มาให้ได้อะไรทำนองนี้เนาะรูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้สามารถเล่นดูโอกับเพื่อนได้นะครับไม่มีระบบในส่วนของตัวการเล่นมากกว่า 2 คนนะก็เป็นที่น่าเสียดายอะไรทำนองนี้ใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดจากทางค่าย NetEase ก็ลองดูเกมนี้ได้เลยเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแล้วครับ Arena Breakout เกมมือถือเอาชีวิตรอดสไตล์ Escape from Tarkov นะครับที่เตรียมเปิดทดสอบในเวอร์ชัน iOS เนาะหลังจากที่เปิดให้ทดลองเล่นในเวอร์ชัน Android มาก่อนหน้านี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับผมก็จะมีการเปิดทดลองเล่นนะครับน่าจะประมาณกลางเดือนมีนานี้นะครับรูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็คือจะเป็นเอาชีวิตรอดสไตล์ Escape from Tarkov ผู้เล่นจะโดนส่งลงไปใน map นะครับฟาร์มทรัพยากรต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วก็หนีออกจาก map นะครับเอาทรัพยากรใน map ไปขายที่ตลาดหรืออะไรทำนองนี้นะมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนะครับเพียงแต่นะตอนนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเองสำหรับเวอร์ชัน global ใครสนใจไปลองดูกันได้เลยสำหรับชาว Android ส่วน iOS ก็ลงทะเบียนเตรียมทดสอบกันเร็วๆนี้ Undawn เกมมือถือเอาชีวิตรอด Open World จากทางค่าย Tencent นะครับผมมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับที่นะตอนนี้เปิดให้ทดลองเล่นใน store ประเทศจีนเนาะเกมนี้ก็จะมีระบบค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบ co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ระบบการ craft ของสร้างบ้านนะครับต่อสู้กับสิงสาราสัตว์ต่างๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับแล้วก็มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้เนาะส่วน Garena Undawn นะครับจะมีกำหนดเปิดทดลองเล่นนะครับใน store ประเทศไทยนะครับโดยค่าย Garena ประมาณต้นเดือนเมษาหรือว่ากลางเดือนเมษาก็ต้องรอติดตามกันอีกสักนิดนึงนะครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ผมเล่นอยู่จริงๆเนาะเดี๋ยวลอง test ซอมบี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนิดนึงนะ นี่ครับผมวันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะสำหรับเกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์แล้วก็ข่าวเกมมือถือที่เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีข่าวอะไรหรือมีเกมมือถืออะไรมาแนะนำก็รอติดตามกันได้เลยในช่วง 10 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ